รู้ว่าเราเป็นมะเร็ง สิ่งแรกที่มันขึ้นมาในหัวเราก็รู้เลยว่ามะเร็งมันเท่ากับตายอ่ะ ใครเป็นมะเร็งแล้วรอดนี่คือตอนความรู้ตอนนั้นคือมันแทบจะไม่มีเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตอนนั้นก็คืออยู่ในช่วงอายุประมาณ สามสิบห้า อยู่ดีๆ เป็นช่วงที่ประจำเดือนหมด แล้วท้องเราอ่ะมันป่องขึ้น ก็ถือว่าเป็นการ check up ครั้งแรกในชีวิต แล้วก็เจอเลยค่ะ เจอก้อนเนื้อขนาดใหญ่เท่าลูกรักบี้ที่อยู่ในรังไข่ ก็ตกใจมาก มันเหมือนแบบเป็นไปได้ยังไง เรายังอายุเท่านี้ เพราะว่าความรู้เรารู้สึกว่าคนแก่หรือว่าคนสูงวัยเท่านั้นที่จะเป็นมะเร็ง ปัญหาหลักๆตอนที่ให้คีโมนะคะ ผมเราจะร่วง ร่างกายเรามันจะอ่อนแอ มีเวียนหัว ชีวิตประจำวันก็คือนอน ตื่นมาเพื่อกินข้าว ชีวิตก็คือเรียกได้ว่างานอื่นๆใดๆก็คือต้องหยุดหมด มันจะเป็นเรื่องของสภาพจิตใจมากกว่าว่า เรารู้กับคุณแม่สองคน ไหนจะงานที่เราทำละครที่ถ่ายค้าง ผมร่วงก็ใส่วิกอะ ถ่ายละครก็ไปถ่ายต่อให้จบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันกระทบเป็นวงกว้างมากตอนนั้น ก็ด้วยกำลังใจจากคนรอบข้าง เศร้าไปดาวไปมันก็ไม่ช่วย ฉะนั้นคือเราก็ต้องฮึบขึ้นมาช่วยคุณหมออีกแรงหนึ่ง คุณหมอเขาก็จะดูแลเราในเรื่องของแบบให้ยาดูแลรักษาเรื่องที่เขาต้องดูแลส่วนเราเองก็ต้องรักษาสภาพใจเราสู้กับมันได้อย่างเงี้ยค่ะ
เนื่องจากว่าโรคมะเร็งเนี่ยมันมีความยากในการรักษานะเพราะว่ายามะเร็งเนี่ยเป็นยาที่มันฆ่าเซลล์ดีๆในร่างกายของคนเรานะครับโครงการวิจัยที่ผมทำอยู่นี้เป็นมะเร็งสมองเป็นการพัฒนาเจลชีวโพลิเมอร์นะฮะที่สามารถจะฉีดเข้าสู่ก้อนมะเร็งสมองโดยตรงตัวเจลชีวโพลิเมอร์นี้มันก็จะคล้ายๆฟิลเลอร์ที่ไว้ฉีดหน้าอยู่ในรูปของเข็มนะครับเป็นสารละลายแล้วก็จับตัวยาไว้ภายในแล้วก็จับตัวเป็นก้อนแข็งทำให้ยาเนี่ยสามารถจะถูกปล่อยออกมาได้ในระยะเวลามากกว่าหกเดือนย่อยสลายไปได้เองนะครับไม่ต้องผ่าตัดนำออกไปเพราะฉะนั้นการที่รักษามะเร็งให้ได้แบบมุ่งเป้านะครับคือเราส่งยาเคมีบำบัดเข้าไปที่ตัวเซลล์มะเร็งหรือก้อนมะเร็งโดยตรงเนี่ยนะก็จะสามารถจะรักษาชีวิตแล้วก็ลดผลข้างเคียงในการรักษามะเร็งให้กับผู้ป่วยได้ครับ
ปัจจุบันนี้เราสามารถรักษาได้ถ้าเรารู้เร็ว สามารถรักษาทันท่วงที ตอนนี้ผลตรวจเลือดของพิมก็เรียกได้ว่า cancer free มาใกล้จะสิบปีแล้ว แต่ว่ามันก็ไม่ได้หมายความว่าแบบมันจะหายไปนะ เราทราบกันดีอยู่แล้วว่ามะเร็งมันก็ยังจะแทรกซึมอยู่ในร่างกายเราเนี่ยแหละค่ะ วันนี้ก็ขอให้แบบเขาสงบไปเลยค่ะ ในเมื่อเราป่วยได้ เราก็หายได้ พิมรู้สึกว่าเราต้องเชื่อมั่นในคุณหมอหรือในวิวัฒนาการต่างๆที่ปัจจุบันนี้โลกเรามีไปไกลแล้วค่ะสู้กับมันค่ะ อย่าไปคิดเหมือนพิมพ์ในวันนั้นว่ามะเร็งเท่ากับตาย ปัจจุบันนี้มันไม่ใช่แบบนั้นเสมอไปแล้ว เรารู้เร็ว เราเจอเร็ว เราหายได้ค่ะ